ตอนนี้ ห้าทุ่มครึ่งกว่า <laughs> ครึ่งกว่าแล้วแล้วก็คือเกินห้าทุ่มครึ่งไปแล้ว เพิ่งจะราวกับ พี่ staff เสร็จ staff ก็คือแพทย์เฉพาะทาง เอ่อของแผนกนั้นๆเนาะ ถ้าอย่างนี้ก็เป็นแพทย์เฉพาะทาง med med คือ medicine หรือว่าอายุรกรรมเนาะก็สรุปก็คือเพิ่งเพิ่งราวเสร็จ ราวหมายถึงอะไร ดูเคสรับใหม่ แล้วก็ตะกี้ก็คือมีผู้ป่วยเหนื่อย ใส่ tube อีกแล้ว ใส่ อี ที tube ใส่ท่อช่วยหายใจอีกแล้ว อะไรอีก สรุปก็คือ พี่ staff บอกไม่ไหวละ เออ ให้แกไปดูแบบ ก็เหมือนว่าให้ให้จี้เนี่ย ให้หมอเนี่ย เออ พูดอะไรวะ ให้จี้ไปดูว่ามีเคสรับใหม่ อะไร แล้วก็ถ้ามันมีอะไรก็ให้ notify แต่ว่าโทรบอกพี่เขาอีกทีหนึ่ง เออ ก็คือแยกย้ายกันตรงณจุดนี้ เออ โอเค ไปดูแต่ละที่ก่อนนะ